Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับวันสบายๆวันหนึ่งในเช้าวันพุธนี้นะผม <laughs> จริงไม่เช้าเท่าไหร่แล้วกูตื่นสายอีกแล้ว <laughs> ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะผมในช่วงเวลานี้ก็กิจกรรมของ Jurassic World the Game ตอนนี้ก็ยังคงไม่มีอะไรนะผมก็ปล่อยให้เราแบบว่าชิลๆสบายๆกับการตีแพ็คเพื่อที่จะเก็บทรัพยากรหรือฟาร์มกันนั่นเองนะผมเพราะว่า ลีกหรือศึกใหญ่ในปลายสัปดาห์นี้นะผมนั่นก็คือวันศุกร์ตอน2 ทุ่มนะ เราก็จะพบเจอกับเจ้า ปาโรมานะผมออฟไทโมซอรัสนะผมหรือน่าจะอ่านว่าออฟไทราโมซอรัสหรือเปล่าน่าจะประมาณนี้นะผมก็ถูกผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะแล้วก็อัตรา drop แบงค์ในใบที่2 100นะผมซึ่งตัวผมเองก็มีแล้วนะสำหรับเจ้าตัวนี้แล้วก็ปลดล็อกแล้วเรียบร้อยนะผมแต่ว่า ยังไม่ได้ฟักเลยทุกคน <laughs> เรียกว่ากูยังไม่ได้ฟักเลยแม้แต่ตัวเดียวหรอมั้งน่าจะประมาณนี้นะผมโอเควันนี้ก็ยังมีแพ็คมากมายเลยนะก็เราจะเล่นแพ็คแบบง่ายๆสบายๆไม่คิดอะไรมากกันดีฝ่านะผมเพื่อฟาร์มทรัพยากรแล้วก็การ์ดทองไงการ์ดทองเยอะแยะเลยนะผมสำหรับแพ็คนี้แล้วก็ยกเดียวแถมมี mod อีกต่างหากอะไรก็ง่ายนะผมมาเล่นกันเลยดีฝ่า <laughs> เรียกว่าสุดจัดๆเลยทีเดียว ผมจะเอาเป็น ไม่ต้องเก่งมากก็ได้มั้งดูจากทรงแล้วดูจากทรงอย่างแบดละอันนี้เป็นตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ เราจะบวกกันแบบจัดๆเลย แล้วก็ อ่ะนี่จะว่าผมไม่มีผมก็มีแล้วเหมือนกันนะผมฟักออกมาแล้ว1ตัวนะ <laughs> จะว่าไม่มีนะผมก็มีอยู่นะใช่ตัวเดียวกันแบบ คนละตัววะไม่ใช่ตัวนี้นะ <laughs> ปาโรมามากมายเลยก็ไม่ใช่ตัวนี้ด้วยนะ นี่ตัวนี้ต่างหากเราโอเคเราเอามันไปเล่นเลยดีฝ่านะผมเพราะว่าเป็นตัวที่อยู่ในลีกนะผมโอเคเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งกันแล้วกัน <laughs> แล้วพอจากนั้นเราก็เอาเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งกันแล้วกันดังเคิลออฟเพียสนะผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เอาเป็นมายุอิป่ะไม่เอาดีฝ่าเอาตัวนี้ไปนะผมแล้วก็ใส่ skill นะใส่ skill ในที่นี้ผมก็จะเอาเป็นเพิ่มเลือดฝั่งเราดีฝ่าเรียกว่าให้เป็นอุปสรรคมันจะจัด3 <laughs> ล้านบาทนะผมมาลุยกันดีฝ่า เอามาเลยพี่เมกาโรดอน <laughs> มาเจอกับปาโรมาของฉันหน่อยเป็นไงเพิ่มเลือดขึ้นมาอีกนะผมโอเคโอ้โหเพิ่มจัดๆอ่ะดูทุกคน ซัมมีเป็นพันแล้วอ่ะ1,100แล้วนะผมเพิ่มขึ้นไปอีก 1,300จะทำอะไรได้อ่ะโจมตีหนึ่งนะผมเดี๋ยวก็เปิดฉากพี่เมกไปก่อนนี่แน่ฟาดห่างก็ให้เรียบร้อย <laughs> ใช้งานก่อนลีกแจ๋วแจ่มมา <laughs> แกสู้ปาโรมาน้อยของฉันไม่ได้หรอกฉันจะบอกให้มี2ก็ยังล้มฉันไม่ได้โจมตีหนึ่ง สบายโอเค เรียกว่าโอ้โหสุดอะเก็บ stack ไว้เพื่อนนะผม <laughs> เพราะยังไงมาโจมตียังไงเราก็ไม่ตายเพราะ stack มันน้อยนิดเหลือเกินมาเลย เอ้ยโจมตี2ก็ยังสบายเอาแด้ <laughs> เรียกว่าทำอะไรเราไม่ได้เลย ป้องกัน1กันแล้วกันแล้วก็เก็บไว้4นะผมเดี๋ยวผมจะทำอะไรที่แบบว่าทุกคนจะต้องประหลาดใจ <laughs> ว่ามึงทำอะไรเนี่ยป๊อปกระโดดโจมตี3นะผม โดนสิครับอย่างงี้เอ้ยไม่ตายนะผม เมื่อเราไม่ตายอย่างงี้ไม้ตายก็ต้องเกิดนะผม <laughs> เรียกว่าเราจะไม่สน stack มันใดๆทั้งนั้นก็กูอยากใช้ไม้ตายอ่ะเรื่องมันมีเท่านี้แหละจัดการมันโลมาจังพิฆาตนี่นะ ตบไปหนึ่งทีแล้วงับสวนเรียบร้อย <laughs> ตายไปเลยทีเดียวจะทำอะไรได้ล่ะทีนี้ชิบหายแล้วมันโจมตี4เราตายเลยนะ <laughs> แต่ตายก็เท่านั้น เจอลิซีทีสเข้าไปนอนตายเลยทีเดียว <laughs> ก็เรียกว่าเราแบบว่าอยากเล่นสนุกไงเรื่องมันมีเท่านี้ได้การแน่ๆนะผมดังนั้นจัดการมันดังเคิลจัง งับก็ให้โอเคตายอ่ะ 2,000 เอ้าชนะไปแล้วนะผมด้วยดังเคิลออฟเทียสของเรานั่นเอง <laughs> ตัวโคตรใหญ่บะเอฟอะ <laughs> โอเค ก็ชนะไปแล้วเรียบร้อยนะผมไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่ขอการ์ดทองก็แล้วกันในช่วงเวลานี้นะผมตุ๊ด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 ลาจาสรัส ก็ 1,500 อย่าไปเปิดนะผมเคยทำให้แบบว่าน้องๆ FC ดูแล้วนะผม <laughs> เรียกว่าเจ็บจุกจะจัดอ่ะมา ต่อไปนะผมจะเล่นเป็นบอสอีเวนต์ก็แล้วกัน เพราะว่ายังขาดหลายแต้มเลยนะก็28แต้มเพื่อจะตีเอาเอมเบอร์นะผมเยอะแยะมากมายอ่ะโอ้โหเดือดเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงกันเลยละ <laughs> เรียกว่าเอาจริงกันเลยละอ่ะมาลุยกันดีกว่านะผม สู้ได้อยู่แล้วโถ่ไม่กลัวใดๆอ่ะเชื่อเลย ทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอก เราต้องทำไงดีอ่ะใส่ <laughs> เรียกว่าใส่ stack ไว้ก่อนเพิ่ม skill เอาแด้แกมีแค่20เท่านั้นยังไงแกต้องเปลี่ยนตัวมาอยู่แล้วเลเวล30เลยนะผม 1,700 เลยเหรอ ก็เยอะเหมือนกันนะวากิลี่77ดูที่จะทำไงไม่ทำอะไรนะผมดังนั้นใส่ไป1นะผมแล้วก็เก็บไว้เพื่อน1โอเคสวยงามสวยงามมาก <laughs> เรียกว่าสวยงามมากโอเคมาเลย มี2นะผมฝั่งนู้นจะทำยังไงไม่กล้าโจมตีอะทุกคนเจ๋วแจมสุดๆเต็มแล้วนะผมแต่ผมจะเปลี่ยนตัวนะผมโอเค <laughs> แล้วก็บวกเพิ่มเข้าไป ฉันต้องมีเลือดพลังและ damage นี่คำราม โอเค โอ้โหมี 2,000 เลยเดียว <laughs> เยอะจัดๆมันต้องเปลี่ยนตัวมาอยู่แล้วมี 1,500 นะผม 1,500 ก็ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นความเก่งเรามันมีโจมตี1ก็พอมันไม่ป้องกันด้วยว่ะลุงนี่โจมตีมันให้ตายไปเลยดีกว่า ชิบหายแล้วมันมี5เลยนะผมถ้ามันเปลี่ยนตัวมาเนี่ยเหลือ4แต่มันล้มผมได้แน่ๆผมคิดเอาไว้ เปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวนะผมมี 2,300 เนี่ย ล้มผมได้แน่ๆอาการนี้เจ็บจุกจัดๆโจมตี2ยังอยู่นะผมเอ้ยโอเค <laughs> แกเหลือแค่2เท่านั้นเสร็จเรา ซ้ำแต่ว่าเราจะไม่ใช้ตัวนี้นะผมเราจะทำการเปลี่ยนตัวทันทีเอ้ามี 1,700 นะผม จะไหวไหมเนี่ยเรา คำรามอยู่นั่นแหละ โจมตี1โจมตี2 3 4 5เลยนะผมแล้วก็ เก็บไว้1ดีป่ะตาย อย่าอยู่เลยนี่นะกัดก็ให้เรียบร้อย 15,000 ไปแล้วนะผม ตัวที่แบบว่า น่ารำคาญที่สุด <laughs> โอเมก้า09ถ้ามันมีท่า reverse นี่กว่าจะโค่นมันได้นี่ไม่ธรรมดานะผมมามันจะคืนชีพขึ้นมาเรื่อยๆเอามันเต็มแล้วนะผม stack มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนกนี่ก็น่ารำคาญเหมือนกัน <laughs> ยังไงต้องปล่อยให้มันมีชีวิตรอดต่อไปไม่ได้ตะโกนเข้าไปมา มี7เลยนะผมชิปแล้วโจมตีแน่ๆโจมตี5ผมตายนะผม เรียบร้อย มันมี2เดี๋ยวมันบวก stack เพิ่มอีกว่ะโอ้ stack มันจะเพิ่มจัดๆเลยนะเนี่ย ถ้ามันป้องกัน2นี่ อ่ะเรามี 3,000 แล้วนะผม <laughs> เรียกว่าเยอะมาก โจมตี1โจมตี2 3 4ผมว่าล้มได้อ่ะ เอาเสร็จแล้วสิอย่างเงี้ยวิดก็ให้นี่เรียบร้อยตัวน่ารำคาญก็ไปอีกหนึ่ง <laughs> เหลือแกตัวเดียวแล้วสินะ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกต่อให้แกมี stack 7ก็ตามอุ้ยเพิ่มจัดๆเลยอ่ะเพราะมันตายด้วยนะผมว่ามันน่าจะเอาไม่ใส่เว้ยใส่5เลยนะโจมตี5นะ ผมก็เสร็จดีอย่างเงี้ยตายไป มันเหลือ2ว่ะ <laughs> เหลือ2ก็เท่านั้นเพราะฉันโจมตี3แกก็ตายแล้วจะบอกให้ ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยเฮ้ย stack จากนกมันยังเหลืออยู่หรือเปล่าก็มีประเด็นนะดังนั้นผมใช้ท่า reverse ก่อน <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวเผื่อโจมตีไปแล้วมันไม่ตาย แล้วมันจะโจมตีส่วนเราเราอาจจะตายได้ดังนั้น เอาให้สุดจัดการมันโอเมก้า09งับเขาให้ตายไหม12,000เรียบร้อยนะผม ชนะแล้วว้าวแจ๋วแจม ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะผมแหมได้การ์ดง่ายๆโอ้โห3,200โอ้โหมี200,000ฟ้าแล้วทุกคน <laughs> ผมก็รอแพ็คพิเศษคือแพ็ค Ember นะผมได้อีก650นะผมแล้วก็แพ็ค JW ลดราคานะเพราะว่าผมเริ่มมีกระสุนแล้วไงเริ่มมีกระสุนทุกคนตอนนี้ Battle Stage ของผมก็ยังคงปิดอยู่นะผมเพราะว่าตีถึงเลเวลตัวเองนะแล้วก็ PVP ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ จัดเอาสักยกดีไหมเอาสักชุดดีไหมนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเผื่อจะได้การ์ดดีๆสักกระเขาสักกระใบ <laughs> พูดเลยเผื่อจะได้การ์ดดีๆกับเขาสักกระใบ เราเอาให้สุดเลยไหมเอาให้แบบแจ๋วแจ่มไปเลยไหมเอา ตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ไหนๆก็จะเล่นกันแล้วเนี่ยแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัว ไม่เอาดีฟ้าเอาตัวนี้ไปเลยแล้วก็เอารอบสังหารไปด้วยอะมาลุยกันดีฝ่านะผม5แบงค์เองไม่เยอะหรือเราจะดูโฆษณาดีกว่านะก็เป็นอีกวันหนึ่งง่ายๆสบายๆนะครับกับการเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นโอ้โหฝั่งนู้นก็สุดจัดเลยว่ะ มา โอ้โห1,400เลยนะ <laughs> เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยมันเริ่มก่อนด้วยเหรอโอ้โหน่าเกลียดจะจัดโอเค โอ้1,400 1,500โอ้โหไฮบริดทั้งนั้นเลย <laughs> ไฮบริดทั้งนั้นเลยป้องกัน1แล้วเหลือ2แค่นี้ก็ไม่ได้เปรียบกันเท่าไหร่แล้วสินะมาเลย <laughs> จบมาเข้ามาเจอกันหน่อย ดูดิกล้าโจมตี2ไหมผมลุ้นให้มันโจมตีนะผมโจมไหมโจมตีโจมตีโจมตี1โอเค รับได้สบายสบายตาหน้ามันมี4แล้ววะ ป้องกัน1 2ยังไงมันไม่ถึงหรอกมันต้องป้องกันเหมือนกันโอเค <laughs> มี4ไม่ได้สินะโดนฉันกดดันยังไงล่ะมา โจมตีมาได้เลยโจมไหมโจมไหม ลุ้นให้มันโจมตีนะผมจะได้เก็บมันสักที โจมไหมโจมฮะฉันขอร้อง โอ้โหโจมตี2นะผมเอ้ยสบายโลน <laughs> แกเหลือ1เท่านั้น ถ้าเราเปลี่ยนตัวไปแล้วโจมตีมันก็สบายอยู่นะก็ได้อยู่นะ ผมเปลี่ยนตัวนี้ดีกว่า <laughs> คิดไปคิดมาเปลี่ยนใจเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะผมโอเค แล้วก็เก็บ stack ให้หมดนี่ต้องใช้แผนนี้นะผมป้องกัน1อยู่แล้วกูรู้กูกลัว stack กูหมดไง <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวแบบนี้นะผมมา เปลี่ยนตัวไหมไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเพราะมันได้เปรียบนะผมกล้าโจมตีไหมล่ะ โจมตี4เสร็จเราดิงานนี้เอ้ยโดนกัดก็ตายปลาหมึก <laughs> ใครจะคิดว่าผมจะเอาตัวเลือด3,300มาตายง่ายๆอย่างนี้นะผมไม่มีทาง <laughs> ไม่มีทางที่มันจะคิดได้ มาแล้วตัวรอบสังหารเรานะผมโจมตี1โจมตี2สบายแล้วเหลือให้เพื่อนหมดเลยแจ๋วแจมเมืองตาย <laughs> ไม่นะฟาดหางอย่างจังตายไหมล่ะเรียบร้อยปลาเขาก็ไปแล้วนะผมโอ้โหลายมันสวยมากเลยเลเวล27นะผมมาเลย โอ้โหงับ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 มีแค่4เท่านั้น จะเอาชนะฉันได้หรือยังไงมา โอ้โหลีลาจะจัดอาจจะโจมก็ไม่โจมโจมตีสิตายนะผม <laughs> จกดังอักเลยทีเดียวออกมาเมกาชิลอนลูกรักของฉัน แหม มีม่วงทองไฮเวทแต่ไม่วิบวับไงเรื่องมันมีเท่านี้ไม่วิบวับไงป้องกัน 1-2 ก็พอแล้วนะผมเพราะว่า damage เราล้นถล่มทลายตาย นี่นะฟาดหางตายไปหนึ่งโอเค เหลือแกแล้วสินะเจ้าปากโฮ <laughs> ไม่ว่าแกจะไฮบริดมายังไงแกก็สู้ฉันในตอนนี้ไม่ได้โดยเฉพาะธาตุด้วย เพราะว่าความแข็งแกร่งฉันมันมียังไงล่ะ โจมไหมกล้าโจมไหม โอ้โหโจมตีสี่ตัดสินใจกดหมดแม็ก ไม่สะเทือนใดๆทั้งนั้น <laughs> เพราะฉันรวมกับเต่ามายังไงล่ะ ฉันเลยแข็งจัดๆยิ่งกว่ารถถังฝั่งนนท์ตายอย่าอยู่เลยพลิกตัวหนึ่งทีนะผม กว่าจะลงมาได้ความใหญ่เมื่อคือมาแล้วแรงปะทะที่รุนแรงโอ้โห 39,000 อ่ะ <laughs> ลงไปนอนกองเลยเดียวชนะแล้วนะผม สำหรับเจ้าเมกาชิลอนนะ เทรน อ่ะมาลุ้นการ์ดทองแล้วก็การ์ดไฮบริดกันนะผมเราอาจจะได้ไฮบริดสักใบหนึ่งนะจืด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 โอ้ยได้การ์ดทองจริงๆด้วย <laughs> โคนอซอรัส อ่ะขอผมดูโฆษณาอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันนะเผื่อผมจะได้การ์ดดีๆฝันนี้อีกนะผมก็กลับเข้ามาแล้วนะครับผมขอสัก500 JW ก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆตุ๊ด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 โอ้ยร้อยแบงค์เขียว อดแดกไปนะผมมันบอกว่ามึงได้การ์ดทองมึงเอา100แบงค์เขียวอีก <laughs> อ่ะก็ผ่านไปด้วยดีนะผมสำหรับการตะลุยฟาร์มของเรานะผม เพื่อที่จะเก็บทรัพยากรเอาไว้วันศุกร์นี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยกันแล้วกันนะผมต้องขอลาจากกันก่อนกันแล้วกันสำหรับช่วงเวลานี้นะผม แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะไปจริงละ See you again ทุกคนฟันดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย